ขันงามงามก่อน เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกๆท่าน ขอเว้าผ่านเป็นเสียงลำอันตัวตนผู้ขามีชื่อว่าวันดีพี่น้องเอ๋ยวันดีที่มงคลพ่อแม่ตนได้จ้าแจ้ง แสดงหลักฐานไว้จำขึ้นใจบ่ประมาททะเบียนราษฎร์ประกาศไว้คงมันบ่หล่นหายเจ้าเป็นคนเปิดเผยสง่างามทั้งเรียนลา ราชการเพิ่นเห็นด้วยหันหาอวยประเพณีเชิญหมอลำวันดีมาซอยสอนให้เห็นแจ้ง แสดงศิลปะให้นักศึกษาได้สืบต่อ ชาวมอขอได้ปราบปลื้ม ชาววัฒนธรรมได้ปราบปลื้มบ่ลืมเท่าเก่าปฐม หวังซื่นทรงย่อยองของเก่าให้ไพศาลเพื่อให้เป็นตำนานผ่านมาหลายปีแล้วอันผลงานของข่อยหมอลำอุดมศิลป์มีคุณค่าตัวพี่น้องเป็นด็อกเตอร์ขึ้นนา เพิ่นย่อยองได้ฝ่ายลา เด้อพี่น้อง ฟังเอาทอนฟังหมอลำแบบเก่า